สวัสดีครับที่เจอกันคลิปนี้อยู่พระทองคำเด้อพี่น้อง มา เก็บรถครับ มาเบิ่งรถเบิ่งอันนี้แทง เสียวคันนี้กลับนำครับผม เอาไว้รอข้างกลับ ไปอุบล อยู่นี่สิเหลืออยู่ แมคโครสองนะครับ แล้วก็รถไถ เนี่ยคันนี้ มี เจ้าล็อกเข้าอีกแล้วก็ซันนี่ครับ ซันนี่เข้าจอดอยู่นี่ ยังบ่ทันเอากลับเลยครับเตรียมไว้ถ่าโรงงานจุดตัวใหม่ครับตัวที่ว่าอยู่ซีคิวนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้โรงงานครับช่วงนี้น้ำอันนี้หลาย น้ำยังหลายอยู่ครับก็เลย จอดลอกงานก่อนครับ ถ่ายรีวิวแถวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สภาพ จอดรถนี่ครับบ่น่าสิออกได้แล้วครับ สุดลงจนในนี้เลยครับจนจะท่วมล้อ นี่ครับ คันนี้ สตาร์ทบ่ติดครับตอนนี้แบตเบิดจอดนาน นี่เตี้ยปั๊มลมนี่ ปั๊มลม ลงไปอยู่ในน้ำได้ครับ บุกี้กำเอง โอ้ เสียหายเลยครับ เป็นรถ เอ็กซ์ เอ็ม ครับคัน ส่วนมาร์คเทนเฮาอยู่ที่ ซี คิว นะครับ เอาไปหน้างาน ซี คิว แล้ว ตัวนี้เป็นหน้างานเก่าครับ ขี่นี้เอารถขึ้นครับดึงดึงขึ้น รถมันติดนะครับ อีกขั้นนี้ก็คักเลยครับ ขึ้นบ่ได้แน่นอนครับ ส่วนเจ้า คุณดันครับคุณดันสองขั้นนี้บ่มีปัญหาครับ จอด สบายสบายครับอยู่ที่แข็งพร้อม สตาร์ทได้ครับคันนี้ก็ติดอยู่ครับคันในหลง ส่วน เอเกมบ่ติดนะครับ จอดนานเกิน เจ้าล็อกนั่นก็สตาร์ทได้อยู่ครับจะกลับแล้วครับเจ้ากลับอุบลน้ำเลยครับกัน กลับน้ำบ่น้อง เออที่อยู่พี่แล้วบ่ ฝนตก แบบคักเลยครับจุดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพอกันที่คลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จีฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สวัสดีครับ